อ่าสวัสดีครับทุกท่านก็ ตอนนี้นะครับเป็นอ่าเป็นช่วงเวลาที่ผมจะเล่นเปิด replay นะครับที่เล่น Sheridan แล้วได้เหรียญ M มานะครับซึ่ง เป็น replay ที่เล่นอ่าได้มาจากในมือถือนะครับแล้วก็ผมก็เลยส่งไฟล์มาไว้ที่ใน พี ซี เพื่อที่ง่ายต่อการอัดวิดีโอนะครับผมกับหัวครับจะได้มีเสียงมอสนะฮะซึ่งผมก็เล่น ได้ M ในมือถือนี่แหละ เดี๋ยวผมจะลองพากย์ไปแล้วกันนะครับท่านผู้ชมมาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะผมก็ไม่ได้พากย์มานานมากแล้วอันนี้จะลองพากย์แบบว่าผมจะเป็นคนกลางเลยผมจะไม่ได้เป็นไอ้เหี้ย Sheridan นี่เลยมาดูกันว่าผมจะพากย์ได้ไหม นะครับแต่คงจะมีความรู้สึกที่เป็นเดจาวูน่าดูเลยนะฮะ อ่าอย่างน้อยตอนนี้วีก็ขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วไอ้เหี้ย เอาละครับผม เกมนี้ครับผมด่านคลองครับ Sheridan นะฮะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ รอบนี้เจอพาทูเจ็ดเอ็ดนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ ผม แม็กหนุ่ยดิบิตี้นะฮะขอความช่วยเหลือดูกันว่ารายนี้ทีมเราจะเล่นกันยังไงนะครับตอนนี้เรามีแค่ทีหกสองเอ
หลังจากหลายปีของการประนีประนอมต่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในที่สุดประเทศจีนก็บอก
นะครับผม โอ้โห ไอ้เฮียมอสปาสุโล
fuck you กูมีรถถัง
อืม fuck you fuck you มึงอะมอส
และอเมริกาก็บอก fuck you เหมือนกันเพราะกูมีรถถังที่ใหญ่กว่า แล้วก็ตามไปด้วยรัสเซียและอิสราเอลแล้วก็อีกมากมาย
อืมจบยัง แพมนานไหม
ทำให้ตอนนี้ทุกประเทศจะหยิบรถถังของตัวเองขึ้นมาและยึดพื้นที่ให้ได้มากที่สุดเพื่อความยิ่งใหญ่ของประเทศตัวเอง
เย้ ศัตรูกำลังปล้นคนแก่ที่สิบสองนาฬิกา
บางทีมันก็แพร่มยาวไปหน่อยนะไอ้เหี้ยอ่าสปอร์ตหนึ่งคันครับไปโตห้าครับโอ้โหทีสองเอนะฮะจัดไปหนึ่งเม็ดนะฮะอันนี้ผมจะไม่ปรับมุมกล้องเลยนะเดี๋ยวนะ คุณเห็นอะไรไหมครับ อันแน่อีร้อยตื่นยังครับปืนห้อยเลยมึง เออเฮ้ยขยับแล้ว จัดฮิตไปหนึ่งดอกกระสุนหายไปแสดงว่าเข้าแน่นอนนะครับผมตอนนี้ทีมเรานะส่วนใหญ่จะออกไปทางด้านลายไหนอ่าเรียบร้อยครับคิวสิบห้าเราแอบเป็นคันแรกนะ โอ้โหเพิ่งผ่านไปยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะครับตอนนี้เราเจอโปเกโตหกห้านะหันหลังยิง
จุกระสุนพร้อมยิงแล้วกัปตัน
พร้อมโดนไปอีกหนึ่งดอกครับทั้งหมดแปดร้อยนะครับยิงวืดอีกแล้วโอ้โหกลับบ้านอย่างรวดเร็วนะครับเอาเป็นว่าเจ้าแล้วกันครับ
เอาคือสุดยอด ผมโอเคครับกัปตัน
ภายในหนึ่งนาทีทีมเราและทีมเขาตายไปอย่างลำดับคันนะครับ ผมรู้สึกว่าหนึ่งแปดสาม้
เย
นะฮะเอ่อโอ้ยเดี๋ยวเอเจจีเจจีอยู่บนเขาได้ยังไงนะฮะ
ทำอะไรไม่ได้หรอกกัปตัน
รายนี้เยอะมากนะครับ บี เอฟ บี หนึ่งแปดสามคังวาและ เจ จี จี ทัดอีร้อยตอนนี้
ได้กัปตัน
เอเบห้าสิบปีเจ็ดแปด เอ เบห้าสิบปีกูตะไลเปี้ยว โอ้โหนี่กูไม่รู้เลยเนี่ย
จุกกระสุนพร้อมยิงแล้วกัปตัน
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกู stop แป๊บนะครับกูดูแป๊บอือไอ้สัตว์ ก็ว่าอยู่เกมนั้นทำไมมันตายช้าจังวะนะครับแต่ว่ามันเออไอ้เหี้ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงเป็นว่ามึง support แล้วกัน เพราะว่า ที ดี เรามันไม่มีใครมาคอยช่วยอ่าค้ำนะครับ ไม่มี ที ดี เลยสักคันหนึ่งที่จะมาค้ำทางด้านลายรถถังการนะครับซึ่งไปตรงนู้นหมดและคิวสิบห้าก็แตกเป็นคนแรกนะครับ เอาละครับท่านผู้ชม มาดูกันต่อครับ ตอนนี้ก็วิ่งไปที่รายการนะครับต้องทิ้งลายอยู่ไม่ได้นะครับผมแบบว่าต้นตีนเยอะมากแต่ละคันแน่นๆนะครับปืนร้อยเจ็ดสิบมิลกับร้อยแปดสิบสามมิลเอาขึ้นมาครับยิงหกสิบทีพีกลางลำรางไม่เหลืองครับ
ยิงพวกมันให้กระจุยไปเล
ตอนนี้ที่รู้สึกว่า
ย
ที หกสอง เอ เราจะคอยค้ำอยู่ลายนู้นนะฮะโอ้โหอยู่ขอบ map เลยเล่นจะจูกันอยู่ครับ นะครับ เจ จี พี อี ร้อยนะฮะ รอยิงใครไม่รู้ตอนนี้เรายิงตรงกลางไปก่อนรู้สึกเหมือนทีมเราจะหมดนะครับก้อยเอห้าสิบบีแม่งแคมครับผม
อะไรคือทางสุดๆเลยกับตัน
แต่ เอ ห้าสิบ เดียวแตกแล้วเหรอ ยังยัง เอ ห้าสิบ บี ไปช่วยรายการออกมาแล้วครับ คันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับลูกยีแน่นๆครับ
จูกระสุนพร้อมยิงแล้วกัปตัน ฮ่าพวกกระจอกเรากล้าได้หมดเลย
โอ้ตอนนี้ดูเดือดกันมากครับเราแพ้จำนวนครับไม่เป็นไรครับตอนนี้ทีมเราเริ่มลอยอีร้อยครับโดนลุมนะฮะตายอย่างเกียดครับสามต่อหนึ่งแต่ละคันมีแต่คันเป็นแน่นๆครับ
โอ้ ผมโอเคครับกัปตัน
ห้าร้อยสี่สิบสี่ damage บวกติดคีครับผมเลือดมึงต่อให้เกือบเจ็ดร้อยก็แตกนะครับ อ่าทีมของเตของเอบอกให้ cap นะครับดับเบิลยูแซดหนึ่งหนึ่งสาม
ได้กัปตัน
นี่ด่านหนึ่งไอ้ด่าน เอ ห้าสิบ บีนะฮะ
โอเคครับกัปตัน
ตอนนี้ต้องเราต้องตั้งรับนะครับผมเราจะต้องตั้งรับเท่านั้นนะครับไม่สามารถดันได้นะครับเพราะว่าถ้าทีมเราหรือใครก็แล้วแต่โดน spot มีโอกาสแตกทันทีนะครับเพราะว่าตรงข้ามนี่หนึ่งแปดสามกับ เจ จี อี ร้อยนะครับ ไหนจะไปคังวานที่ยิงสามนัดอีกนะครับผม ตอนนี้แม็กหนุ่ยนะครับยิงไป สองพันแปดสิบสอง damage นะครับ มาดูกันว่า step การเล่นนี่ของผมจะเป็นยังไงการเล่นรถถังเบานะฮะเพราะตอนนี้นั่ง
ผมโอเคครับกัปตัน
แอบเล่นที่ทำงานนะเกมนี้นะครับเล่นอยู่ข้างถนนเลยนะไม่ได้เล่นในบ้านนะครับ เอ สามสิบ ปีเอ ห้าสิบ ปีเลือกที่จะ sniper ด้านบนนะฮะเหมือนตอนแรกส่วน เจ จี พี อี ร้อยก็เลือกที่จะ cap ฐานล่อส้นตีนนะครับ และเราก็คอยสอดส่องคอย spot นะครับผม
ศัตรูกำลังปล้นคนแก่ที่
อ่ะ
สิบสองนาฬิกา
ครับเจอหนึ่งแปดสามกันแล้ววิ่งวิ่งมาทางด้านลายซีครับเอเอ็กยิงไม่โดนนะครับผมผมส่วนผมก็ไม่มีมุมยิงเหมือนกันครับ ตอนนี้เราต้องทำได้แค่ถอยมาตั้งหลังแล้วก็อ่ามาอีกคันหนึ่งครับ เจ จี พี แซด อี ร้อยแต่ตอนนี้ cap เราอยู่ที่ห้าสิบแต้มแล้วนะฮะ เจ จี เราเล็งแล้วครับหนึ่งแปดสามน่าจะดันมาแน่ๆเอาดันมาไหมเอาเอ้ยเอ็ก
เอาคือสุดยอด
แม่งดันมาแต่แต่ warp พอวินอีกรอบเถอะพี่อ้าว อ๋อคนเจเจเขาทักมานะครับไม่เป็นไรตอนนี้ก็โอ้ตอนนี้เราเสียเปรียบอย่างรุนแรงนะครับ เจ จี ชาร์จตบ จี จี เราแตกต้องรีบเก็บหนึ่งแปดสามเอครับพีเก็บไปแล้วครับ วิ่งเราต้องวิ่งอ้อมอย่างเดียวครับ
ดูกระสุนพร้อมยิงแล้วกัปตัน
สองต่อสองคังวาเลือดเต็มหลอด เจ จี เลือดเกือบเต็มหลอดส่วนกูต่อให้เต็มหลอดก็ยังลุ้นเหมือนกันนะฮะ ใครจะไปรู้ล่ะครับผมว่าจะโดนยีราแห่งกันคังวาเลือกที่จะแคป ดูจากสภาพนี้แล้วเขาไม่น่าเห็นเรานะฮะอ่าหนุ่ยเนียนครับผมหนุ่ยเนียนนะวิ่งไปทางด้านหลังนะฮะ ประจันบาร์เอเอ็กครับเลื่อนนิ้วมันเลยครับปิ๊บปิ๊บ
ศัตรูกำลังปล้นคนแก่ที่ สิบสองนาฬิกา
มันไม่เห็นเราแสดงว่าพลรถถังน่าจะยังไม่เต็มร้อยนะเนี่ยโดนไปหนึ่งดอกห้าร้อย damage
ยิงพวกมันให้กระจุยไปเลย
ยังไงครับ เอ็ม เอ็กซ์ จะ support ไหม เอ็ม เอ็กซ์ มีมุมยิงหรือเปล่าครับผม จีร้อยบอกไอ้เวนะครับกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ปล่อยเข้าไปฮะ น่าจะพิมพ์ข้ามมาหรือกดผิดหรือผมไม่รู้นะฮะ
เย้
เอ็ม เอ ก็ย้ายจุดไปทางด้านบนนะครับตอนนี้
ศัตรูกำลังปล้นคนแก่ที่ สิบสองนาฬิกา
จุดที่ยิงง่ายที่สุดคือ เจ จี พี แซด อี ร้อยนะฮะ เราเลือกที่จะไม่เสี่ยงครับ เอ็ม เอ จัดไปหนึ่งดอก ได้ไหมสองดอกได้ไหม อ๋อหามุมยิงครับ อืมเจอคังวานแทน ยิงก่อนเลยแล้วกันครับห้าร้อยเจ็ดสิบ damage ครับ
พวกเราไร้เทียมทานสุดๆไปเลยกัปตัน
โอ้ทั้งผมทั้งเขาแม่งเลือดเต็มบ่อทั้งคู่
โอเคครับกัปตัน
โอ้โอกาสชนะยังไงก็สูงนะฮะ แต่ถ้าผมแตกก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่มีรถถังเบาคอยป่วนนะครับ
ลูกกระสุนพร้อมยิงแล้วกัปตัน
ถูกกระสุนพร้อมยิงแล้วครับกับตางคางวานบอกเลยครับ ไปไม่เป็นครับ อยู่ตรงกลางข้างหลังก็มีข้างบนก็มาครับ หมุนแล้วหมุนอีกครับ เอเอ็กเขาทางด้านหลัง ผมสั่งให้โจมตีนะครับ เอจะโจมตีหรือเปล่ายังไม่แน่ใจคังวานหันไปทางนู้นนะครับ เหมือนจะรู้ตัวแล้วครับว่าเอเอ็กชาร์จมาขึ้นมาแล้วครับ เอเอขึ้นมาต่อยหลังไปทีนึง ได้ไหมหนึ่งดอกครับผม ผมยิงอัดหลังอีกทีหนึ่งครับสองเม็ดครับผม
โอเคครับกัปตัน
เอเอจัดไปสามนัดแม็กหมดนะครับ เหมือนหมาง่อยตัวหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ทำได้แค่ลาดนะครับเอาไม่สายรุนเล่นปะเนี่ย โอ้
เย้โชว์ให้มันรู้ไปเลยว่าแถวนี้ใครใหญ่
ย โจ้ยไม่รู้ไปเลยว่าแถวนี้ใครใหญ่เฮีย ก็เอาเป็นว่าก็เอ็มแตกไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะมาจากโชคด้วยนะฮะที่ ที่แบบว่าเราหนีจุดจากบ้าอ่าฝั่งลายรถถังกลางมาได้นะครับ ถ้าเราเลือกที่จะไม่หนีเลือกที่จะยื้อเราอาจจะแพ้ก็ได้นะครับ ใช่ไหมโอ้ยี่สิบสี่แปดเลย อ่าดูไม่ได้อีกอ่ะไม่เป็นไรครับ ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรนะเพราะผมแชร์มาจากมือถืออีกทีนึงนะครับ ส่วนคะแนนชี้เป้าเราได้เท่าไหร่วะคือคือแบบยิงไปสี่พันเก้าคะแนน spot แค่สองคันนะครับ ส่วนคะแนนชี้เป้าก็ได้แค่แปดร้อยเองนะฮะที่เงี้ยแต่แบบงงๆนะครับผมเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวไว้ผมว่างเมื่อไหร่ผมก็จะ stream นะครับ ช่วงนี้ทำงานทั้งช่วงกลางวันและกลางคืนนะครับ เวลาเล่นก็แอบเล่นนะครับ แต่เวลา stream ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวมีไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ You are next มองคุยอะไร